ครับเป็นรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมครับตอนนี้ผมตื่นเต้นอยู่เลยผมก็กําลังตกใจว่าผมได้รางวัลครับความรู้สึกมันเป็นยังไงมันตื้นตันมากเลยมันตื้นตันมากครับแล้วก็ันตกใจอยู่ครับแต่ว่าพอยิ่งเราได้รางวัลจากจากบทหมอแทนด้วยมันยิ่งทําให้เรารู้สึกแบบตื้นตันมากครับเพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายผมมาก ที่สุดในชีวิตบทหนึ่งเลยครับแล้วพอรางวัล Thailand Wide Container บ a r ์ันก็เป็นแบบเหมือนรางวัลที่ที่ทำให้แบบผมรู้สึกว่าโอเคผมทำบทหมอแทนได้ได้ดีครับก็รู้สึกดีใจมากครับปร,ประกาศที่หอกมาน่นตังขนาดไหนคะนี่ผมยังไม่เชื่อว่าผมได้<อ>มันแบบมันดีใจมากครับนี่เป็นรางวัลแรกตั้งแต่แบบว่า ใช่ครับรางวัลแรกในในการแบบทำงานในสายแบบซีรีส์วายเลยครับใช่ครับคือคือเอาอยู่ที่ผมตื้นตันมากคือผมเทคผมใช้เวลากับบทหมอแทนเยอะมากเพราะมันเป็นบทที่แบบมันเซนซิทีฟมากครับแล้วผมก็อยากทำให้บทนี้มันออกมาดีที่สุดแบบแล้วพอผมได้รางวัลผมก็รู้สึกดีใจมากครับพอได้รางวัลแล้วมันยิ่งแบบทำให้เรารู้สึกว่าอยากทุ่มเทกับการทงานมากขึ้นเลยคะตรง ผมอยากทุ่มเทก,กับการดูการตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่ายิ่งได้รางวัลกลับมาสิ่งที่แบบมันเห็นชัดมากกว่าคือการที่เราเราเชื่อว่าความพยายามของเรามีคนมองเห็นอยู่อะไรเงี้ยครับแบบพี่พี่ผู้ใหญ่ทุกท่านก็ยังมองเห็นในความพยายามความตั้งใจของเราอยู่ตลอดแล้วก็ยิ่งต้องแบบตั้งใจมากขึ้นไปอีกครับตอนนี้ก็มีออนแอร์อยู่เลยครับซีรีส์ k อก c k o u t the Series ครับทาง VTV ฮะแล้วก็นับ8ทางช่อง3มนะครับ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีสามสาวโคกีแล้ทางช่องสามเหมือนกันครับแล้วเดี๋ยวปลายปีก็จะมีหนังอีกเรื่องมีมีให้ดูเรื่อยๆครับงงงงาาาาานนเเยะขดดรรรแบบบจััสวลไ้คก็บางเรื่องเป็นเรื่องที่แบบถ่ายนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็แบบพยายามจะเวทเวลาให้ให้ทำงานได้มากที่สุดแล้วก็เต็มที่กับทุกงานได้มากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆเนาะใช่ครับได้เห็นกันเรื่อยๆให้จะได้ไม่คิดถึงกันมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ